หลังจากที่เราทำการเขียนปุ่มข้อมูลสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็จะมาทำการลงรายละเอียดในส่วนของฟอร์มข้อมูลสมาชิกกันนะครับ ให้นักเรียนคลิกไปที่ Form Customer นะครับ เลือกไปที่ Modify ครูได้ทำการกำหนดรายละเอียดของฟอร์มข้อมูลสมาชิกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ครูจะมาทำการเขียนโค้ดโปรแกรมลงไปเลยนะครับ อันแรกเลยที่ครูจะเข้าไปเขียนก็คือในส่วนของ procedure init นะครับ ซึ่ง procedure init เนี่ยเป็น procedure ที่ทำงานหลังจากที่ฟอร์มทำการรันขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครูก็ดับเบิลคลิกตรงไหนว่างๆของฟอร์มนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ Object ตัวนี้นะครับมันบอกว่าฟอร์มหนึ่งนะครับ ฟอร์มข้อมูลสมาชิกตัวนี้นะครับ หรือฟอร์ม customer ตัวนี้นะครับ ชื่อ Object มันมีชื่อว่าฟอร์มหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนอยู่ที่ procedure init นะครับ ครูก็ทำการเขียนคำสั่งลงไป ครูบอกว่า this form this form text หนึ่ง dot value อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เรียกนะครับครูบอกว่าครูบอกว่าครูต้องการที่ให้เวลาที่รันฟอร์มข้อมูลสมาชิกขึ้นมาเนี่ยนะครับครูบอกว่าครูต้องการให้ตัว cursor cursor มันกระพริบเข้าไปอยู่ที่ text หนึ่งเลยนะครับครูบอกว่า this form text หนึ่งจุด set focus นะครับให้โฟกัสเข้าไปที่ text หนึ่งนะครับให้ตัว cursor cursor เนี่ยเวลาที่มันรันขึ้นมาเนี่ยนะครับ text หนึ่งคือในส่วนของรหัสสมาชิกนะครับครูบอกว่าครูต้องการที่ว่าเวลารันฟอร์มขึ้นมาเนี่ยให้ตัว cursor cursor เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในส่วนของ text หนึ่งให้เราเลยนะครับ แล้วครูบอกว่านะครับให้ text แปดนะครับครูบอกว่า this form นะครับ this form text แปด text แปดนะครับ dot value มีค่าเท่ากับ character to date อ่านะครับเพราะว่า text แปดนี้เป็น text ที่ในส่วนของวันที่นะครับวันเดือนปีนะครับครูใส่บอกครูก็บอกว่าให้ text แปดเนี่ยมีค่าเท่ากับ character to date นะครับแล้วเป็นค่าว่างๆเอาไว้นะครับ แล้วครูก็บอกว่า this form text แปดนะครับ dot enable นะครับเท่ากับ f นะครับก็คือไม่ให้มันสาไม่ให้สามารถที่จะกรอกข้อมูลวันเดือนปีลงไปได้นะครับ คือเราจะใช้ในส่วนของ calendar นะครับ เวลาที่เรากรอกข้อมูลเนี่ยเราจะกรอกผ่านตัว calendar ตัวนี้เข้าไปนะครับ ฉะนั้นที่ text หนึ่งเนี่ยครูบอกครูให้ทำการปิดเอาไว้นะครับครูบอกว่า this form text แปด dot enable เท่ากับ f นะครับ dot f อ่านะครับ เท่ากับ f อ่านะครับ คราวนี้ครูจะกำหนดในส่วนของ combo หนึ่งกับ combo สองนะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะเอา combo หนึ่งกับ combo สองออกมาเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ครูได้ทำกำหนดรายละเอียดต่างๆของฟอร์มข้อมูลสมาชิกตัวนี้เอาไว้นะครับครูดึงออกมาไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ถ้าเกิดสมมติเวลาที่นักเรียนทำเนี่ยนะครับ นักเรียนจะดึงในส่วนของ combo ออกมา เราจะทำยังไงนะครับ นักเรียนสังเกตว่าที่ form control toolbar เนี่ยนะครับ เวลาที่เราเมาส์ไปชี้เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมีข้อความโชว์ขึ้นมาบอกว่า combo box เห็นไหมครับ หรือถ้าเราจะเอา text box ออกมาเนี่ยนะครับ เราจะเอาออกมายังไงนะครับ เวลาที่เราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยนะครับ มันจะมีข้อความโชว์ขึ้นมาบอกว่า text box เห็นไหมครับ เราก็คลิกแล้วเราก็เอามาลากในส่วนว่างๆของฟอร์มนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าครูบอกว่าครูจะเอา combo จะใช้ combo box เนี่ยนะครับครูก็คลิกไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วครูก็มาลากนะครับ ส่วนวิธีการกำหนดคุณสมบัติต่างๆนะครับ ก็เหมือนกับตอนที่เราทำการกำหนดคุณสมบัติต่างๆ ของในส่วนของ Command Button นั่นเองนะครับ เราก็สามารถไปเปลี่ยน font name font size อะไรต่างๆ หรือ fore color อะไรพวกนี้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ครูทำให้นักเรียนดูนะครับ อันนี้ครูไปเอาออกมาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับอ่ะโอเคครูออกไปนะครับ คราวนี้นะครับครูจะทำการในส่วนของระดับชั้นกับห้องเนี่ยนะครับ มันเป็น combo box ใช่ไหมครับ ก็คือสามารถตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมติครู run เนี่ย เราจะไม่สามารถเลือกระดับชั้นกับเลือกห้องได้นะครับ เดี๋ยวครูจะทำให้นักเรียนดูว่ามันไม่สามารถเลือกระดับชั้นกับห้องได้ยังไงนะครับ อ่านะครับ มันผิดตรงไหนเอ่ย แป๊บหนึ่งนะครับท่านอ๋อเรียนครูลืมปิดวงเล็บโทษทีนะครับอ่ะครูจะลอง run ให้นักเรียนดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ combo หนึ่งกับ combo สองมันไม่สามารถที่จะคลิกโดยปกติเนี่ยเวลาที่เราคลิกเนี่ยมันจะต้องมีระดับชั้นปีขึ้นมาให้เราใช่ไหมครับ แล้วคลิกห้องมันก็ต้องมีห้องขึ้นมาให้เราใช่ไหมครับ ตอนนี้เราไม่สามารถคลิกได้นะครับ ฉะนั้นเราต้องทำการเขียนโค้ดนะครับ เข้าไปการเขาทำไปทำการเขียนโค้ดในส่วนของ combo หนึ่งกับ combo สองตรงนี้นะครับอ่าครูก็ออกไปก่อนนะครับครูคลิกที่ form customer นะครับ เลือก modify นะครับ หรือว่านักเรียนจะใช้คำสั่ง command ก็ได้นะครับเราใช้ command คำสั่ง command ตรงนี้ก็ได้นะครูบอกว่า do form นะครับ do form นะครับ form customer แบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็ทำการเรียกฟอร์มขึ้นมาให้เราเหมือนกันนะครับทำการเรียกฟอร์มขึ้นมาให้ให้เราเหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ เราจะใช้วิธีการยังไงก็ได้นะครับ จะใช้บอกว่าดู form from customer ก็ได้นะครับ หรือว่าจะคลิกไปที่ from customer แล้วเลือก modify ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน ครูคลิกไปนะครับ คราวนี้ครูจะกำหนดในส่วนของ combo หนึ่งกับ combo สองนะครับ ครูก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกตรงตรงไหนก็ได้ก็ได้นะครับว่างๆของฟอร์มนะครับครูก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ให้เราเรียนไปที่ procedure init เหมือนเดิมนะครับ procedure init นี่จะเป็น procedure ที่ทำงานตอนที่ฟอร์มรันขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือเรามองเห็นฟอร์มแล้วนะครับ มันจะทำงานอยู่ที่ procedure init นะครับ ไม่เหมือน procedure destroy กับ procedure load นะครับ ถ้า procedure load นี่ load เนี่ยนะครับ มันจะทำงานก่อนที่เราจะมองเห็นฟอร์ม ก่อนที่มันจะรันฟอร์มขึ้นมาเสร็จ ส่วน procedure destroy จะทำงานตอนที่เราทำการปิดฟอร์มไปนะครับ แต่ procedure init จะทำงานตอนที่ฟอร์มทำงานอยู่นะครับครูคลิกไปที่ init นะครับ อ่า นะครับครูก็จะกำหนดนะครับครูบอกว่าครูก็พิมพ์คำสั่งบอกว่า this form นะครับ combo หนึ่งจุด add item นะครับ เท่ากับนะครับ ระดับ ระดับอ่าชั้นอนุบาลนะครับ ชั้นอนุบาลไล่ไปเลยนะครับ ชั้นอนุบาลอ่านะครับ ใช้ชั้นอนุบาล แล้วก็มีเครื่องหมาย double quote ปิดนะครับ list index เป็นหนึ่งแล้วกันนะครับ ชั้นอนุบาลหนึ่งโทษทีเรียนครูตกหนึ่งไป list index เป็นหนึ่งนะครับ list index เป็นหนึ่งแล้วก็วงวงเล็บปิดนะครับ อ่านะครับ เรามาลองดูก่อนนะครับนะว่ามันได้ไหมครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเขียนต่อนะครับ อ๋อ มีปัญหาเรียนนะครับผิดตรงไหนเอ่ย this form combo หนึ่งจุด add item เท่ากับ อ๋อ ไม่ต้องมีเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เรียนไม่ต้องมีเครื่องหมายเท่ากับ โทษทีเรียนนะครับ เราบอกว่า this form combo หนึ่งจุด add item ชั้นอนุบาล แล้วก็ list index เป็นหนึ่งนะครับ อ่าลองดูสิ อ่า ได้แล้วนะครับ คุณลองรันดูใหม่ก่อน อ่า ได้แล้วนะครับ คราวนี้เราก็ต้องทำให้ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ เราก็ต้องไปไล่เขียนโค้ดตรงนี้นะครับ ก็คือ this form combo หนึ่งจุด add item เนี่ยนะครับ ให้ครบตามลำดับชั้นนะครับอ่านะครับครูคลิกไปนะครับ ต่อเลยนะครับครูทำการ copy เลยดีกว่านะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับทำแถบดำ Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ อันนี้อนุบาลสองอ่า list index ก็เป็นสองนะครับ อนุบาลสามนะครับ list index ก็เป็นสามนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ชั้นประถม ศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ list index ก็เป็นสี่นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ list index เป็นสี่ อ่า copy ใหม่นะครับ copy ตัวนี้เลยนะครับ ทำแถบดำนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่สอง อันนี้ list index ก็เป็นห้านะครับ ไล่ไปเรื่อยๆสามนะครับ list index ก็เป็นหก สี่นะครับ list index ก็เป็นเจ็ดนะครับ ไปเรื่อยๆห้านะครับ list index ก็เป็นแปดนะครับหกนะครับ list index ก็เป็นเก้านะครับอ่าต่อไปก็ต้องเป็นระดับชั้นมัธยมละนะครับ ระดับชั้นมัธยมละครูก็ทำการพิมพ์นะครับ บอกว่า this from combo หนึ่งจุด add item นะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งชั้นมัธยม ศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ list index ต้องเป็นสิบนะครับอ่านะครับครูก็ไล่เลย copy เลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว อันนี้ก็เป็นชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ list index ก็เป็นสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ list index ก็เป็นสิบสองไล่ไปเรื่อยๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น list index ก็เป็นสิบสามนะครับห้า list index ก็เป็นสิบสี่นะครับ ต่อไปนะครับหกนะครับ list index ก็เป็นสิบห้านะครับครบไหมเอ่ยอนุบาลหนึ่งสองสามนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคนะครับ ตอนนี้ระดับชั้นปีเราได้ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปลองรันดูนะครับ แล้วเราค่อยเขียนระดับค่อยเขียนห้องนะครับ ก็คือค่อยเขียนในส่วนของ combo สองนะครับ เราลองในส่วนของระดับชั้นก่อน ระดับชั้นปีก่อน อ่าโอเคได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราสามารถ คลิกเลือกระดับชั้นปีได้แล้วนะครับ ไล่ตั้งแต่อนุบาลหนึ่ง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ แต่ตอนนี้ห้องเรายังไม่สามารถคลิกเลือกได้นะครับ ฉะนั้นเราต้องไปเขียนในส่วนของ combo สองต่อนะครับ อ่ากลับไปก่อน อ่านะครับ เราก็คลิกไปที่ ว่างๆ ตรงไหนของว่างๆของฟอร์มเหมือนเดิมนะครับ แล้วกลับไปที่ procedure init นะครับ อ่าแล้วก็พิมพ์ต่อ อันนี้เราก็บอกว่า this form combo อันนี้จะเป็น combo สองนะครับ เพราะว่า ห้องนี้เป็น combo สองนะครับ จากนั้นครูบอกว่า this form combo สอง this form dot combo สองนะครับ จุด add item เหมือนเดิมนะครับ เท่ากับอ่าไม่มีเครื่องหมายเท่ากับนะครับ อ่าแล้วอันนี้ก็เป็นบอกเป็นห้อง นะครับห้อง ห้องหนึ่งนะครับ กูจะเอาสักสิบแปดห้องแล้วกันนะครับ เผื่อๆไว้ ห้อง list index ก็เป็นหนึ่งนะครับ อันนี้ list index เป็นหนึ่ง ครับ อ่า list index เป็นหนึ่ง โอเค ถูกต้องแล้วนะครับ list index เป็นหนึ่ง คือ copy เลยนะครับ copy เลย ห้องสอง ห้องสองนี่ก็เป็นสองนะครับ ห้องสาม list index ก็เป็นสามนะครับ ห้องสี่ list index ก็เป็นสี่นะครับ ห้องห้า list index ก็เป็นห้านะครับ copy เลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว Control C นะครับ Control V หก list index เป็นหกนะครับ ห้องหก ห้องเจ็ด list index ก็เป็นเจ็ด ห้องแปด list index ก็เป็นแปด ครับ กูจะเอาสักสิบแปดห้องนะครับ เผื่อเผื่อ เผื่อเผื่อไว้นะครับ ห้องสิบนะครับ list index ก็เป็นสิบ ห้องสิบเอ็ด list index ก็เป็นสิบเอ็ดนะครับ ห้องสิบสอง list index ก็เป็นสิบสองครับ ห้องสิบสาม list index ก็เป็นสิบสาม ห้องสิบสี่ list index ก็เป็นสิบสี่ ห้องสิบห้า list index ก็เป็นสิบห้านะครับ ครูจอสิบแปดห้องเนาะสิบแปดห้องพอแล้วลูก เฮ้ย สิบหกนักเรียนนะครับข้ามไป สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปดนะครับ สิบแปดโอเคนะครับพอแล้วนะครับตอนนี้เราได้ลำดับชั้นปีแล้วนะครับแล้วเราก็ได้ห้องแล้วนะครับมีทั้งหมดสิบแปดห้องเสร็จแล้วทำยังไงนะครับก็กด Ctrl ค้างเอาไว้แล้วตัว W เพื่อทำการเซฟนะครับแล้วเดี๋ยวกูจะไปลองรันดูว่า Combo_Box เนี่ยมันทำงานให้เราหรือเปล่านะครับ กูก็กด Ctrl ค้าง Ctrl ค้างเอาไว้แล้วตัว W กด Ctrl ค้างเอาไว้แล้วตัว W อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อทำการบันทึก อ่ากูจะลองรันดูนะครับ อ่านะครับคลิกไปที่ข้อมูลสมาชิกนะครับ อ่าระดับชั้นปีทำงานแล้วนะครับได้แล้ว นะครับระดับชั้นปีทำงานแล้วนะครับ เรามาดูห้องสิอ่าห้องก็ห้องก็มีทั้งหมดสิบแปดห้องให้เราแล้วนะครับโอเคนะครับนี่คือในส่วนของ วิธีการกำหนด รายละเอียดในส่วนของ Combo_Box นะครับแล้วเดี๋ยวเรา จะมาทำการกำหนดรายละเอียดในส่วนของ Overlay Control ตรงนี้นะครับก็คือในส่วนของปฏิทินร้อยปีตรงนี้นะครับในส่วนของ Calendar นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ